สวัสดีครับ วันนี้พวกคุณอยู่กับไทยเกมเมอร์ Walkthrough กันนะครับผม และวันนี้ผมจะพาสอนลงเอ่อ เอ็ม พี สาม ลงใน GTA Vice City กันนะครับผม โดยเริ่มจากให้ท่านเข้าไปโฟลเดอร์เพลง Music ที่ท่านต้องการก่อนนะครับ โดยผมจากเอ่อจะเอาเพลงนี้ เพลงนี้ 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 แล้วก็เอ่อเพลงนี้นะครับ เพลงนี้อีกครับ หลังจากที่ท่านเลือกได้แล้วทำการกด Copy ไว้นะครับผม แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์เกม GTA นะครับ Vice City นะครับ โดย stream ตามผมมาดังนี้เลยนะครับ พึบ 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 เข้าไปในโฟลเดอร์ เอ็ม พี สาม นะครับ ของแท้ของปลอมเหมือนกันหมดครับ แล้วก็กดวางในโฟลเดอร์นี้ลงไปเลย
เอาขึ้นมาเลยนม
โอเคครับ
สีอะไร
และหลังจากนั้นให้ท่านทำการเข้าตัวเกมเลยนะครับ
ช็อกโกแลตไม่มีมีมีชีส
เอาละครับ หลังจากที่ท่านเข้ามาในเกมแล้วครับ ให้ท่านให้ท่านทำการขึ้นรถหรือปล้นรถเพื่อเป็นกรณีศึกษาไว้นะครับ โดยเริ่มจากขอคันนี้กันนะครับ และให้ท่านเปลี่ยนคลื่นวิทยุมาที่เอ่อ เอ็ม พี สาม Player นะครับ หรือกดตัว อาร์ นะครับ เอาละครับ เพลงอาจจะขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าท่านในวิทยุนี้มันจะเปลี่ยนเพลงไม่ได้นะครับ ก็คือต้องฟังไปเรื่อยๆ หรือว่ารอให้มันเปลี่ยนเอานะครับ มันจะเล่นตามเพลงตามที่มันมีนะครับ และวันนี้ก็ขอขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันนะครับผมกับไทยเกมเมอร์ Walkthrough ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เอ้ยเคลียร์เคลียร์ มันไม่มีใครสงสัยอยู่แล้ว
เอาละครับ หลังจากที่ท่านเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ผมขอทำการปล้นรถคันนี้เพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับ แต่ไอ้กรณีศึกษาของผมมันขับรถหนีไปแล้วล่ะครับ
มันแบบโคตรปลอ
แยกหน้าเจอกันครับ
ก็ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ขอโทษ นะครับ
I'm gonna go to an Ivy League school.
ขอยืม แล้วท่านทำการเปลี่ยนมารถเปลี่ยนเพลงมาเปลี่ยนคลื่นวิทยุมาที่ เอ็ม พี สาม Player นะครับ อ้าว เวรกรรม ขอโทษครับ
I didn't do anything, officer. Watch yourself. They're coming from all over. Got it. Head for Diaz as fast as you can. Eat it! Eat it! Sleep with the fish!
There are gunmen on that jetty! More trouble up ahead! You want some of this?